เป็นแฟนมีตที่ที่ดีที่สุดของอุ้มเลย เราเชื่อป้าว่ามันทำให้อุ้มรู้สึกว่า อุ้มชอบสิ่งนี้อะ เอางงป่ะ <laughs> มันทำให้อุ้มรู้สึกว่า เฮ้ย อุ้มชอบจัง แบบ เฮ้ย ทำไมมีความสุขจัง ปกติเวลาที่ทุกครั้งที่อุ้มอยู่บนเวทีอะค่ะ อุ้มจะรู้สึกว่าอุ้มอะเป็นทุกข์ ทั้งๆที่อุ้มไปเพื่อมอบความสุขให้กับทุกคนใช่ไหม แต่อุ้มกลับรู้สึกว่าอุ้มแบบ อุ๊ย เป็นทุกข์จังเลยอะ <laughs> มันทุกข์อะ ทุกคนมันอมทุกข์ทั้งก่อนขึ้น ระหว่างอยู่ และลงไป มันรู้สึกแบบ อุ๊ย ตายกูตายแล้ว <laughs> ไม่อยากทำเลย ไม่อยากเห็นตัวเองแบบนั้นเลย <laughs> ทำไมเราต้องเป็นแบบนั้นและไปอยู่บนนั้นวะ <laughs> มันเกิดความสงสัยแล้วก็มันไม่มั่นใจเลย แต่พอเรามีแฟนมีตรอบนี้ใช่ไหมคะ อุ้มกลับมาปุ๊บ ดูตัวเอง แล้วก็เหมือนแบบมัน flashback อะ ความสุขมัน flashback กลับมาว่าแบบความสุขบนเวทีนะวันนั้นอะ มันรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ย มีความสุขจังเลยอะ เราทำได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย เราทำได้นี่หว่า
บรรยากาศดีมากเขาบอก
ก็แค่กลัวอยู่อย่างนั้นเอง
ชมงานศิลป์
<laughs> ก็แค่กลัวอยู่อย่างนั้น ก็เลยไม่กล้าทำอะไรสักอย่าง แต่ก็ทำได้นี่หว่า ค่ะ แล้วก็กลับมาดูคอนเสิร์ต คนนั้นคนนี้ดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย อยู่กับมีนาก็เปิดคอนเสิร์ตดูกัน แล้วก็คุยกันว่า เฮ้ยมึงเราต้องทำ ถ้าวันหนึ่งเรามีเราต้องทำมันออกมาดีแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเราทำได้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่เคย เราไม่เคยคุยกัน part ของคอนเสิร์ตอะ ตลกปะ แต่ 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 แต่บอกก่อนว่ามัน มันแบบไม่ใช่แบบ อุ๊ย ฉันจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงแบบว่าถ้าวันหนึ่ง หมายถึงในอนาคตแบบถ้าวันหนึ่งเรา เรา เรามีสิ่งนั้นจริงๆของเราอะไรอย่างเงี้ย ได้โชว์เต็มๆ ได้ทำมันเต็มๆอะ เราต้องทำมันออกมาได้ดีแน่เลย แต่ไม่ใช่แบบบุ่มบ่ามทำนะ คอนเสิร์ตมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ คือรู้สึกว่าอยากลองสักสิบเพลงอะทุกคนงง <laughs> อยากลองสักสิบเพลงอะ อยากโชว์สักแบบสิบโชว์อะ งงเลยอะ โคตรปลดล็อกอะทุกคน จริง คือโคตรปลดล็อกอะ อุ้มบอกเลยว่าอุ้มโคตรปลดล็อกเลยงานนี้ โดยปกติแล้ว ก่อนหน้านี้มันเหมือนแบบการอ้าปากร้องเพลงเหมือนดอกพิกุลจะร่วงออกจากปาก เฮ้ยกัดอะไรอะ กัดอีกแล้ว ปลดล็อก ใช่ ปลดล็อกมากๆเลยอะ อืม วันแฟนมีรู้สึกเหนื่อยไหม โน่ ไม่มี ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลย แล้วอุ้มรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากๆ ใช่ค่ะ รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วจังเลย คนดูก็ชอบ นี่นะคะ อยากให้ร้องสักยี่สิบเพลง ก็อยากร้องให้ฟังค่ะ แต่ว่านะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะร้องได้เลย <laughs> ยังติดอยู่โกดังสีนี่ ทำเต็มที่อะ เอาง่ายๆ เพราะหนูรู้สึกว่า วันนั้น วันนั้นเป็นวันที่หนูต้องลบคำสบประมาท ที่มันเคยเกิดขึ้นกับตัวอุ้มเองให้ได้ อืม เก่งมาก ขอบคุณค่ะ คือมันไม่ใช่ว่าอุ้มเก่งคนเดียวนะเว้ย มันต้องแบบทุกคนด้วยอะที่เก่ง ทั้งทีมงาน แล้วมีนาเองก็เก่งมาก เทียมู ถ่ายซีรีส์เหนื่อยไหมจ๊ะ ถ่ายอะไรไม่มี ไม่มี ทุกคนเป็นอะไรเนี่ย แก้วมังกรอะไร ก็บอกอยู่วันนั้นแค่บังเอิญ เข้าใจไหม คืออุ้มไปทำงาน แล้วก็เลยแบบ แวะไปหาพี่ฟ้าเฉยๆ บอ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 มีเจ้า เจอยังหัวล้านอยู่ไหม ชีมีขนคิ้ว แค่ขนคิ้วชีเป็นสีขาวทุกคน คิ้วสีอ่อน คือเดี๋ยวนี้ไม่เห็นหรอ คือผู้ผู้หญิงทุกคนเทรนด์การแต่งหน้าเขาต้องใช้มาสคาร่าคิ้วสีอ่อน เพื่อที่จะทำให้หน้าเราดู soft ซึ่ง เจอรี่เขา in trend ไง ชีคือแมว Gen Z มีโอกาสไป live session กับหมอข้าวโพดไหม ถ้าชีขอมาก็จะไปให้ โอเคไหม แว่นมานี่มา
ท้องฟ้าโปร่ง
แว่นมานี่มา
อากาศตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด องศา
หมายถึงอุ้มเหรอ
ใครที่ปล่อยข่าวว่าสเปนร้อนแสดง
หมายถึงอุ้มเหรอหรืออย่างไร
มากคุณแม่
เนี่ย ก็แค่นั้น ดูดิ นี่ไป พร้อมหันไปอวดโฉมประชาชนด้วยรูจมูกอันใหญ่ <laughs> ด้วยรูจมูกอันมหึมา ดูสิ หันไปคนมองตาพิษ มองรูจมูก <laughs> โอ้ย น้องลูก รูจมูกใหญ่มาก น้องรูเยอะของมามี <laughs> หันไปหนึ่งสองสามปึ้ง รูจมูก <laughs> แล้วนี่รูจมูกจะเท่าตาดำแล้วดูดิ <laughs> ทำไมหน้าตาน่าเกลียดอย่างนี้ น่ารักน่าเกลียด ดูโคตรสะดิดสะดิ้งอะ คิ้วมันมี มันปัดคิ้วสีอ่อน โถเอ้ย โตอินไง ดูสิ นี่ ดูดิ ทุกคนรูจมูกเท่าตาดำเลยอะ เฮ้ยทำไมตา โอ้ยทำไมขี้เหร่ได้ขนาดนี้ลูกกู ไม่เอาไม่ไปอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน อยู่ตรงนี้แหละ ทำรักๆกันก่อน ส่องแล้วดูความขี้เหร่ของตัวเอง เร็ว รับได้ไหมเนี่ย จะเอายังไง ดู เธอโอเคไหมที่หน้าเธอขี้เหร่อย่างงี้ หรือว่าไง ไม่โอเคหรือโอเค อย่ากัดเสีย ทุเรศจริงๆ
เราวิ่งออกมาเจอแบบบันไดอันนึงแล้วก็เห็นเป็นธงชาติ
อุ๊ย ไม่ให้ไป ยะ ทุกคนดูพุงสิ โอ้ยอย่าทำสิคนเดี๋ยวอุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ รู้นะว่าคิดถึงกัน ใครคิดถึงก็ไปเปิดคลิปร้องเพลงของดิฉันดูได้ นี่ ไปแล้วนะคะทุกคน รักทุกคนนะคะ คิดถึงมากๆ ปะปุย